กรามใหญ่โบท็อกมาหลายครั้งเหมือนกันมันไม่ยุบอะค่ะหมดเยอะแล้วนะคะ หมื่นแล้วนะ สวัสดีค่ะ ชื่อธนาพรศรีแจ่มค่ะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ วันนี้มาทำ V-Line ค่ะ ตัดกราม ไม่มั่นใจในโครงหน้าของตัวเองค่ะ แล้วก็เหมือนกับกรามใหญ่ แล้วเวลาถ่ายรูปออกมา น่า น่าจะมีเหลี่ยมๆอะค่ะ จะถ่ายรูปได้ยากขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตได้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อะตื่นเต้นมากค่ะ แต่ก็มั่นใจกับคุณหมอค่ะ ติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ ว่าจะออกมาสวยแค่ไหนค่ะ ก็รู้สึกว่าเปลี่ยนค่ะ
อืม
มีน้องก็ทักมาว่าแบบ เอ๊ะ หน้าพี่เล็กลงนะ ดีกว่าเมื่อก่อน ปัญหาหน้าบานก็กรามใหญ่
อา
เทคนิค V-Line ตัดกรามแล้วก็ถอยคางค่ะ
อืม
เพราะเมื่อก่อนดูแบบดูพี่หน้าบานๆ <laughs> กรามค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึง พอตัดออกแล้วมันก็ดูหน้าเล็กลง
ค่ะ อื
แต่งหน้าก็ก็ดูดีขึ้นนะคะ
ม
คุณหมอก็เลยทำการถอยคางให้
ค่ะ
แล้วก็ทำ V-Line ให้ค่ะยี่สิบ
อืม
นาทีก็ตัดสินใจ
ค่ะ
ทำที่นี่เลย ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงพยาบาลก็ปลอดภัยค่ะ โบท็อกมาหลายครั้งเหมือนกันแต่มันไม่ยุบอะก่อนหน้านี้ก็ศึกษาดู
อืม อื
อยู่เรื่อยๆอะค่ะ
ม
ค่ะ เห็นหลายๆรีวิวที่ทางโรงพยาบาลเลอลักษณ์อะค่ะ ได้รีวิวให้ดูก็เคสสวยๆก็มีเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่บวม
อืม
ไม่ไม่ช้ำเยอะค่ะ ยังไงฝากด้วยนะคะ รีบๆตัดสินใจถ้าจะทำค่ะ